ทีนี้เราต้องไปทางหนองชะอมชะเอมนะครับก็คือชิดขวานะครับนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ดูดีๆนะครับ ถ้าตรงไปอ่ะ ตรงไปคืออ่า ไปประจีนได้ครับไปประจีนได้เราต้องเลี้ยวขวาตรงนี้ครับนี่ มันเป็นถนนที่ตัดขึ้นใหม่นะครับจริงๆแล้วเส้นหลักก็คือไปเนี่ยครับ ขวาไปทางนี้ครับเส้นหลักสุวรรณศรนะฮะ นะครับตรงไปก็เข้าประจีนแน่นอนเลยครับ สิบเจ็ดกิโลอ่ะไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปก็ก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ก็ไม่ได้รีวิวนี่ฮะนครนายกสี่สิบโลไปทางก็เรียกจะเอมจะอมจะอมนะกรุงเทพร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะไปออก อ่าถนนสุวรรณศรแล้วกันนะฮะไปออกนู่นนะเฉียดเฉียดปราจีนแล้วก็ไปออก อ่า นครนายกครับนี่เชื่อไม่เชื่ออ่าไม่เชื่อถ่ายรูปครับนี่ข้างหน้าฮะโอเคครับตึงถนนสามสามแล้วนะเออสุวรรณศรนะ โอเคครับถ่ายรูปแล้วครับแต่ว่าถนนหมายเลขนะฮะเดี๋ยวบอกก่อน สามสิบสามครับเวลาไปซื้อกระท่อมมาทางนี้นะครับท่านผู้ชม <laughs> อยู่ที่ลำรางหนองอีหนอกโอ้โหอ่านยากนะ โอ้โหอ่านยากมาก มันมีสระเอนอหอหีบนอหนูสระอะ อ่านว่าไงวะ โอ้หนอกกันแล้วกันนะครับไม่รู้หนอกอะไรครับผมผิดขอโทษด้วยนะครับ เส้นสุวรรณศรช่วงนี้นะครับหนองชะเขาเรียกหนองชะอมเนี่ย ก่อนจะถึงนครนายกสามสิบแปดกิโลนะเป็นถนนรถสวนนะครับ ช่วงนี้นะช่วงนี้นะฮะแต่ว่าสี่แยกมาเมื่อกี้ก็พัฒนาแล้วสี่เลน <laughs> สุดยอดเลยครับต้องยกให้ลุงตู่นะนะทำจนผมงงเลยเมื่อก่อนนะ ก็ มาอยู่ภาคกลางเนี่ยตั้งแต่ ยังไม่มีอะไรเลยครับ จำได้ว่าสมัยลุงตู่นะฮะตรงนั้นคสชจนมาถึงเนี่ย สี่ปีหลังเนี่ยจะเลือกตั้งแล้วเดือนเดือนหน้าเนี่ยเดือนมีนาเนี่ยก็จะน่าจะยุบสภาแล้ว ก็ตอนนั้นไม่มีอะไรครับถนนไม่วุ่นวายไม่ใช่วุ่นวายนะคือพัฒนาขนาดใหญ่เลยในปราจีนนะครับ เพื่อนๆลองขับมาดูครับแบบสี่เลนมั่วไปหมดผมเลยงงๆนะครับยังงงอยู่ แต่เส้นนี้คือเส้นเก่านะสุวรรณศรนี่ซ้ายขวาเห็นไหมก็ผลิตกระท่อมไม้ไผ่ <laughs> ทุกอย่างครับไม้ไผ่ไม้ไผ่ไม้ไผ่ครับไม้กวาดไม้ไผ่กระท่อมไม้ไผ่แกละไม้ไผ่โดยเฉพาะศาลาไม้ไผ่โอ้โหเส้นนี้
เจอซื้อกระด้งด้วย
อ้าวเลย สุวรรณศรครับเดี๋ยวไปดูบ้านหลังโน้นนะฮะที่อยู่ติดกันหนึ่งเขาขาย อ่าซื้อจากซื้อจาก ก็ไปซื้อ ว่าจะไม่ดับเครื่องนะเดี๋ยวนะ กลัวจังเมื่อกี้เป็นไรอ๋อ สตาร์ทไม่ติดอ๋อเราดับมาแล้วในห้องน้ำ <laughs> เอส ซี จี เอส ซี จี คืออะไรอะครับ อ่ามีโรงเรียนกลับรถอยู่ด้วยครับอ่าดูทีครับเดี๋ยวเลยกระท่อมไม้ไผ่ อ่าเห็นไหมซ้ายขวาซ้ายขวานะกระท่อมไม้ไผ่อ่ะ หัตถกรรมแบบนี้ดีครับเนี่ยไทยซื้อไทยไทยซื้อไทยดีแล้วครับ ทุกอย่างเป็นไม้ไผ่หมดเลยไหมตัดมาไม้ไผ่ก็ขายได้เป็นท่อนๆอ่ะ เออแต่ก่อนซื้อไม้ไผ่นั้นเกรงใจนะ ตังค์ไม่มีโอน โอนแอปให้ บ้านครูต้อย ครูต้อยนะครูต้อยหมูอ๋อไม่ใช่ปูม้าอ่านยังไงว่าหมู <laughs> เอ๊ะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวนี้วัดคลองอู่ทองอะวัดคลองอู่ทองอยู่ขวามือเมื่อกี้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับนี่ตลาดอยู่ขวามือครับ อืม เดี๋ยวปั๊มเซลปั๊มดีเซลจะพูดปั๊มอะไรไม่รู้แต่เขียนว่าดีเซลราคาเท่าไหร่ อย่าข้ามนะครับพี่ อันตรายครับนี่ตลาดตรงนี้ตลาดนะครับเนี่ยเนี่ยตลาดใช่ปะ ใช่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 ตลาดเนี่ยดูว่าเล็กนะครับพริกขี้หนูเลยนะ เยอะ แต่มันเป็นตลาดเย็นนะครับนี่นี่นี่อยู่ซ้ายมือเห็นไหมอ่า ตลาดครับ ตลาดหนองชะอมเหรอชะเอ็มเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่า เส้นสุวรรณศรนี่แหละอ่าบ้านหนองหัวลิงครับ <laughs> เนี่ยรูป บ้านหนองหัวลิงทำไมต้องชื่ออย่างนั้นก็ไม่รู้อะ ถนนสุวรรณศรนะครับ เราออกก่อนดีกว่า รู้แล้ว จะชาร์จไหมชาร์จออกไป เต็มแล้ว
ไม่ใช่
ถอดออกมากัน โอ้นี่ขาย อุปกรณ์ไม่รู้ดีไหมนะ ต้องไปใส่มอเตอร์ใหม่ไหมไปทุกทีไม่เจอเจ้าของสักที ก็ได้เครื่องมือช่างอยากได้ โอ้บ้านน็อคดาวน์ใช่ไหม ทำแบบโบราณโบราณสองหลังสามหลัง นู่ขวาหลัง นี่เจ้านี้จำได้ฮะเขาบอกว่าให้สามเปอร์เซ็นต์เคยรีวิวลงไปทั้งหมดห้าหกคลิปบ้านดูไม่ได้เลยขายหมด
ใช่ไหม
อืมก็ไม่ให้เขาไม่โทรหาอีกเลย เอ่ออย่างสำรวยค้าไม้เนี่ย เชื่อไหมว่า เราไม่ได้ให้เบอร์ก่อนนะแต่เขาบอกว่าเขาให้สามเปอร์เซ็นต์เขาทำยังไงรู้ไหมวิธีการ เข้ามาคอมเมนต์ กิตติครับขายได้แล้วครับติดต่อกลับผมด่วนครับสำรวยค้าไม้ ใจดีมากเลยตอนสามีเขาอยู่ ไม่รู้ใครเป็นคนคอมเมนต์แต่ว่านั่นแหละ เนี่ยก็ทุกเนี่ยเขาทุกมาส่งหรืออะไรเนี่ยแล้วคนมาซื้อไปขายตามต่างจังหวัด ที่ว่าคนจะเห็นคนแถวภาคกลางแถวอีสานเหนือ
มาส่ง
ลงไปขายใต้เออนั่นไม้กวาดเห็นไหม ก็ทุกไปขายลงไปขายคันรถก็ก็ก็คำนวณแล้วก็ซื้อสักสิบบาทก็ไปขายละยี่ห้าอย่างเงี้ย เออก็คำนวณก็ซื้อไปหมื่นหนึ่งก็ก็ต้องขายได้สองหมื่นห้าใช่ไหม ก็ได้แล้วหมื่นห้าคุณต้องทำให้ได้หมื่นห้าเอินอยู่กับคุณอย่างเช่นขายอย่านอนวัดอย่างเงี้ย นอนวัด ประหยัดค่าน้ำค่าไฟแล้วไปขายตอนเช้าก็อดทนนะคนทางกลางเหนือทางอีสานทาง โดยเฉพาะแถวตาก เออที่พูดนอกเรื่องเลยเหรอ <laughs> อีกคนนั้นเป็นกะเหรี่ยงที่แท้ไม่ใช่คนไทย คนไทยคนไทยขอโทษทีขอโทษทีคนไทยแต่เป็นคนกะเหรี่ยงอยู่ที่อำเภอตรอกอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ปิดก่อน